สบายดีป้าลุง อาทุจ้าแด ทุกาแด
ผ่อนเสียงมาลงหน่อยลูก
ทุจ้าแน่ทุจ้าแน่เอ้าไว้ ผลสะขะเบือถาเฮ้ยไหม มา สวบนะ
สวบไผ
ร้อยเฮ้ย
ไม่ใช่
ฮะ
มันบาดบ่มันสวบไม่ใช้
เสือบอลมาสวบนะ
มาเบิ่งดู
เสือบอลมากัดนะ
สบายดีพี่น้อง
เสือ อันนี้
หมาไผ
มาปาลี มันอยากโทรหา
เบิ้งมันนี่แม่นเด้อ
มันสวบอันอังเปาก็เท่าได้เถื่อละมาไอรีน
เพะอัน หอยบาทเก่าได้เนาะมีอัน
หอยบาดเก่า
อะทุจ้าแน่เอ้าอีร้อยอย่าไปดิ้นกับมาเด้อบัดนี้เด้อมาเขาน่ะเด้อ
อย่าไปใกล้มันมาไอรีนไปมันสิคือหมาปะ
ยิ้มรอยิ้มรอยิ้มรอเอ๊ะ อะคุก้าแน่หวัดดีก้าเด้
หวัดดีจ้า
เอ้ยหวัดดีก้าแน่หนเข้าซอยเด้นี่นะ
แบกหมัดเข่าก็ได้เห็นว่าน้อยๆจะจ่อยนี่ก็ได้มีแห้งคือกันเด้อเนาะ อีหลามีแห้งคนเขาอ่ะ หมัดเข่าบักใหญ่ก็โคตรได้
เมาจนเท่ามืดพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถ่ายคลิป บ่มีผู้ถ่ายให้พี่น้อง
สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ
อันยัง
อยากแล้วเขาเจ้าว่าวันที่6
วันที่6คันแม่นโอ้ย คันแม่นมีผู้คนให้นะตัดแล้วนะมื้อนี้นะ ผู้เดียวก็ตัดแล้วคันแม่นผู้มีผู้คนนะอันนี้ทั้ง ตัด แล่นไปตัดแล่นมาได้ให้หนึ่งแล่นมาคน แล่นมาอัน
เฮ็ดได้เฮ้ยโตผู้เดียว
คน ปาโธ อันนี้บ่แม่นบั้งข้าวหลามธรรมดาได้นี่ไหน นั่นนั่นนั่นกินขนม
ก็ได้ช่องบังนี่แหละ จะสุกบ่สุกมันบังใหญ่โพดแต่บ่สุกสิหลายกว่า
บ่แม่นบั้งข้าวหลามธรรมดาอันนี้ บั้งข้าวหลาม <laughs> หำเปิ้นมาแล้วถุงตีนน่ะ
มันสินอนจังแก้ออก มีซองบังนี่แหละไปเอาน้ำพญาตั้ง อ้าว
โตเฮ้ย
มันจะเห็นยัง มันขาด
นี่
แล้วแต่แล้ว
บังข้าวหลามไอรินอยากกินบังข้าวหลาม
บ่อยากกินเขาบ่ร้อนอยากกินบังข้าวหลามนี่
โอ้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 
ขยะมันบ่สุกเด้มันเป็นบังใหญ่โพด
โอ้ยบังใหญ่ก็สุกคือกันนั่นแหละ
มันมีกะทิออกมานี่ขยะมันบ่สุก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มันมีแต่เฮ็ดแต่แบบ
อย่ากะน้องอย่าไปเตงน้องกว่าเฮ้ย
แบบบ้านๆมีแต่
อย่า
โอ้ยลอยเอ้ย
อื้ออื้ออื้อ
นั่นนั่นตีแล้วเราก็ไปซื้อนั่นเฮ็ดแต่น้องป้าทุกตีนพ่อแม่พี่น้อง
มาพี่น้อง
อ้าว ข้างขี่อีหลี
หือ
ห่างลง
กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย อาหารแลงเฮากะทอดหมู ตำหมากถั่วปีพี่น้อง
ผักขะแยงยุบพี่น้อง
อาทูป้าลุงแน่
อาทูแน่ไอวิน แม่บอกว่าจะถ่ายให้บอกไอวิน กินผักอีก
สวัสดีป้าลุง
มาพี่น้องมา ข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง บั้งข้าวหลามข้าวใหม่
มากิน
มันบ่อยากสุก มันบั้งใหญ่โพด
มากินหยัง
มากินบั้งข้าวหลามนำร้อยเด้อ อย่าฟ้าว
เฮ้ย พระเอกสิคุบกระโตง
เอานั่งลงแน่นอนนะลูก ว้าว ดูพี่น้อง บั้งบักใหญ่ เฉพาะมันจังบ่อยากสุก อ้าว อีเอ้ย ตัวนี้ มันบ่อยากสุกทางปากมัน อ่ะ ลองซิมเบิ่ง อุ้ย ทางปากมันนี่สิได้นึ่งเอาอีกเด้อนี่ มันบ่อยากสุกพี่น้องเอ้ย
น้ำปาก
มันฮ้อน แซ่บขนาดนี้มันไปมันบ่แซ่บ
น้ำปลายังบ่มีนะ
มันเหนียง น้ำกะทิก็เหี่ยเบิด น้ำเปล่าก็เหี่ยเบิด มาพี่น้องมาข้าวแลง บักอ้าย เจ้าอย่าไปหากล้องลูก มันเป็นหยังลูก มันฮ้อน หืม กระเป๋ามันเย็นสิ บีเอาเถื่อหน่อยมันก็เย็นแหละ
อาเมียอยู่นี่ร้อยบอกแหละ อาเมีย
ตำก็ตำหมากถั่วปีได้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ ปีละเถื่อ ซุมเขาว่าอยู่ได้หมากถั่ว
โอ้ย สบายดีพี่น้อง
มันมีแต่ขี้ฝุ่นนะ อย่าไปถู มันแบบทุบบั้งไปค้างไว้อยู่พี่น้องเอ้ย
แม่ ขอเงินแม่ ขอเงินแม่ แม่
ขอเป็นหยัง
ขอไปเขียนโอวัลติน ขอเงิน ขอเงินแม่ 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 แม่
มากินบั้งข้าวหลามนี่
บ่ อยากกินบั้งข้าวหลามก็ไง
เนาะ
อ้าว เราอยากได้ของอันคือก่อน
ทางปากมันบ่ค่อยอยากสุก มันเย็นมันกินบ่ได้ ทางปากแค่นี้ เอากินกับซ้ำนี่คนละเรื่อง เอากินกับย่างทำนี้เนาะ มันเบื่อ
ของเป่าแค่ของเป่าแค่
ยุบปากกระแยง
เอาของพ่อแค่
ผู้ไปกินยังเขียวเพิ่น
หอม หอมอยู่ หอม
กิน
แซ่บกับไข่น้อง
ลงไปเอา
มันจะมา
เอาต่อ
ป้าลุงมากินกัน มากินกับป้าหลามคือลอยเด้อ กะแซ่บเด้อ
ป้าลุงพุ่นน่
ะ ป้าลุงมากินบั้งข้าวหลามบั้งลอยเด้อ แซ่บๆ เด้อ
พ่อตู้แม่ตู้พ่อมาเด้อ
แม่โก้แม่โก้พ่อมาเด้อ
เว้าบ่แจ้ง
นักเลง บ่ควรไปให้ของเจ้านะ
อยากออกแม่ แม่ผมใช้
แม่ยกมือเป๊ะ
แม่ บอกให้
ย่างผ่านหน้ากล้องโลดนางเอก
ป้าลุงมากินกับ มากินปลาหลามกับลอยเด้อ กับแซ่บๆ เด้อ
ฟังคักๆ นะ ปลาสลาม <laughs> บ่แม่นบั้งข้าวหลาม อย่าไปจับกูให้จนดำปื้อๆ โอ๊ย ไผสิกินนำได้คะแนวนั้น มันคือสิ โอ้ย เอาอันเดียว อย่ากิน เบิดหั้นยากก็อิ่มเฒ่าแล้วนะ
แม่ของหนูมันแซ่บ แม่ก็
ฮะ
แม่ก็
บอกแล้ว เอาไปทาใส่แก้มแล้วค่อยสิเปลี่ยน
อย่ากิน อย่ากิน
อย่าเอาของอ้าย
โอ้
นี่ อย่าเปลี่ยนกัน
มีสองอันพุ้น
กินโลดเลย
ของผู้ใหญ่ไข่
เอาไปใส่แก้มนะ มันสกปรก โอ้ย บ่ให้ไอตินกินดอก ไอตินอายพี่น้อง บั้งข้าวหลาม มีแต่ไข่กะทิ เอาพริกกันไหมลูก บั้งข้าวหลาม ไอวินน่ะขนข้าวเมื่อยขึ้นมาว่าค่ำ มาต้มไข่กิน
บอกไอวิน
อย่าดื้อนะ อย่าดื้อ ป้าลุงนิสัยไม่ดี
เปลี่ยนกัน
อย่าเปลี่ยนของอ้าย มันบ่ให้เปลี่ยน มันขี้เดียดตัว โอ้ เอาไปใส่แก้ม
เปลี่ยนของเฮาก็บ่ได้น่ะ
บ่ได้เปลี่ยน
พี่น้อง ป้าลุงมากินปลาฉลามกับลอยเด้อ
มากินปลาฉลามพุ่นพี่น้องเอ้ย บั้งข้าวหลาม
บั้งข้าวหลาม ป้าลุงมากินบั้งข้าวหลามกับลอยเด้อ แซ่บๆ เด้อ
อย่าเว้าเป็นหลายเถาะ พ่อตู้แม่ตู้ ป้าสิลุงสิรำคาญน่
ะ ป้าลุงคือ โอเค หาเรื่องของอัน
อันเดียวก็ยังขี่บ่เป็น
ขี่เป็นนั่นแหละ
รถถีบ
ป้าลุงคือรถถีบพ่อมาให้เด้อ อันนี้น่าปั่นกันแน่เด้อ
ย่างผ่ากล้อง
ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ ดื้อแฮงมากิน
แม่ก็ มาก็ มากินบั้งข้าวหลามกับลอยเด้อ
เรียบร้อย
บ่กินดอกปลาฉลาม
บ่มีเนาะ
ฮักของฮัก
หมูทอดกระเทียมพี่น้องเอ้ย กระเทียมจนไหม้เบิด มันขม
กินนี่กินบั้งข้าวหลามนะ มันสิเย็นนะ
มันสิเย็นเบิดแล้วลูก
มันสิแข็ง อับตีนน้อง
มันเป็นแนวใด มันเป็นแนวใด มันเป็นแนวใด
อย่าไปเฮ็ดใกล้ๆ ตู้ ตู้ป้าสิแตก เอาบั้งสูบออกไกลๆ ลูก บั้งสูบหลุดหั่นน่ะแตก กะตู้ป้า โอ้ย ลักไล่ ป้าลุงสิบ่แพงแล้ว ดื้อหลาย
ป้าลุงมากินบั้งข้าวหลามกับลอยเด้อ แซ่บๆ เด้อ
แซ่บ
แซ่บๆ บ่
มันแข็งโว้ย
น้ำมันเหี่ยเบิด
บ่ดื้อดอก
เฮ้
ย
เจ้าน้ำมันออก
มันออกเองมันเลย
เจ้าเอาออก
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ บ๊ายบาย